สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาแนะนำ เรื่องดีๆเรื่องง่ายๆที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรา เราก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับได้ว่าผม เป็นประสบการณ์จริงของผม ผมก็เลยเขียนแนะนำอะไรบางอย่างให้คุณได้ฟังว่ามันจะมีประโยชน์ไหมสำหรับพวกคุณ ลองฟังดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ศูนย์ มิลลิเมตร ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรของผมนะครับ เอาละครับชีวิตผมเริ่มจากในวงจรชีวิตแทบหาความหมายในการก้าวเดินครั้งแรกในวัยแบบเบาะนะครับ เริ่มจากการย่างก้าวแรกของร้องไห้ไม่รู้ประสิทธิ์ประสาทนะครับการเดินครั้งแรกของพวกคุณต่างได้กำลังใจข้างกายเท่าท่านสม่ำเสมอไหมครับ คุณเคยคิดไหมว่าพวกเราเริ่มวงจรชีวิตแบบเดิมๆแต่มันไม่ธรรมดานะครับ ถ้าหากท่านเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ท่านกำลังเดินทาง และทำสม่ำเสมอ แม้จะนานๆครั้งจะช้าหรือเร็ว จะประสบความสำเร็จในบันไดขั้นแรกมีจะระยะห่างแตกต่างกันนะครับ ผมคิดอยู่ว่าการก้าวเดินการก้าวย่างนะครับเดินจะมีระยะทางห่างกันแต่ละก้าวเพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เราเคยย่างก้าวแบบนี้ในวัยที่คุณทำจำความได้หรือได้หรือไม่นะครับ อ่าครับผมจะบอกเลยนะครับ ความจำเป็นนี่นะครับคือเป็นการบันไดเข้าแรกคือจะต้องลองลงมือลงมือทำนะครับ แม้ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่มันก็เป็นก้าวแรกที่ผมว่าเดินทางมาด้วยความฝันของผมแล้วนะครับหรือของคุณก็ได้นะครับ ผมก็ได้ทำมาแล้วครับแต่มันก็ได้ผลตอบรับที่แบบว่า เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของเราคือได้ทำนะครับ <laughs> เอาละครับการกระทำเป็นสิ่งสำคัญในการบ่งบอกเวลาหลายสิบปีหรือยี่สิบปีนะครับแนวคิดสำคัญนะครับ สำคัญเลยนะครับจำไว้ดีนะครับเริ่มจากก้าวแรกแห่งการเดินทางในเวลาสำคัญเริ่มจากความผูกพันหรือสิ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆในการให้ความหมายของการเดินทาง และเดินทางแบบมั่นคงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งแบบว่าเราต้อง ยืนหยัดด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราก็ ให้เพียงสิบนาทีรู้สึกว่าคุณคุณจะ ชอบหรือไม่ชอบนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ลงใน ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับวันนี้ผมเริ่มทำมาที่เป็นคลิปแรกนะครับส่วนมากผมจะร้องเพลงนะครับชอบครับ แล้ววันนี้ก็จะมีตัวการ์ตูนน่ารักจากเรื่อง Elemental นะครับที่ผมออกแบบเอง ไม่รู้ว่าพวกคุณจะชอบหรือเปล่านะครับในจะเป็นการ์ตูนสี่ช่องอ่า โดย พร้อมจากเสียงที่ผมบรรยาย พูดมาเมื่อกี้เองนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกันเลยสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้ลองดูฟังดูนะครับแล้วก็ลองดูกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เสียเวลามาดูช่องของผมนะครับขอบคุณมากครับ